หมดกี่บาทกับการสั่งของออนไลน์ อยากรู้ว่าสั่งซื้ออะไรไปแล้วบ้าง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาดูประวัติการสั่งซื้อในแอป Lazada นะคะ ว่า 1 เดือน 1 ปี หรือว่าตลอดทั้งปีเนี่ย เราได้สั่งซื้ออะไรไปแล้วบ้าง ซึ่งวิธีการนะคะทุกคนง่ายมากๆเลย ก็แค่เราเข้าไปที่ Lazada ค่ะ จากนั้นก็ให้เรามาที่มุมล่างขวามือคำว่าบัญชี กดแตะไป1ทีปั๊บ จากนั้นนะคะก็รอสักครู่ เน็ตอาจจะช้าหน่อยนะคะท่านผู้ชมทีนี้ให้เราหาคำว่า ดูรายการสั่งซื้อทั้งหมด ดูรายการสั่งซื้อทั้งหมด ถ้าจะแล้วกดแตะไป1ทีและทีนี้นะคะทุกคนถ้าใครที่กำลังสั่งซื้ออยู่รายการสั่งซื้อที่เราสั่งไปล่าสุดก็จะโชว์ขึ้นในบรรทัดแรกนะคะ อย่างเช่นตัวนี้ แต่ถ้าหากใครไม่ได้สั่งซื้ออะไรก็จะเป็นประวัติการสั่งซื้อนะคะ ทีนี้ค่ะก็ให้เราทำการเลื่อนดูได้เลย อย่างเช่นของน้ำสั่งซื้อไปล่าสุดเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะ เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นแปรงฟันอะไรแบบนี้นะคะ เลื่อนไปเลยอะไรที่เราอยากจะเช็ค หรือจะเลื่อนให้สุดเลยก็ได้นะคะ ทุกคนจะได้รู้ว่า 1 ปี 1 เดือนเนี่ยที่ผ่านมาหรือว่าตั้งแต่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเนี่ยเราสั่งซื้ออะไรไปแล้วบ้าง และทีนี้ถ้าหากใครที่ต้องการคำนวณรายจ่ายที่เราจ่ายไปกับการสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ก็สามารถดูได้ที่คำว่ารวมทั้งสิ้น เห็นไหมคะ ในแต่ละรายการที่เราสั่งซื้อจะมีคำว่ารวมทั้งสิ้นอยู่นะคะ นั่นก็คือยอดจริงๆที่เราสั่งซื้อสินค้านั้น โอเคเนาะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ